มันค้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้จะเอาเสื้อ ชอปค่ะ เสื้อชอปนะคะ อันนี้เป็นของคุณครูค่ะเนาะ มีคุณครูหลายท่าน แล้วก็ทั้งหน่วยงานอสมหลายท่านเหมือนกันค่ะ โทรมาถามเสื้อชอปเสื้อซาฟารีเนาะ ว่ามันแตกต่างกันหม่องใดแม่ค่ะ ผู้ลางคนก็บ่ฮู้ว่าเสื้อชอปเป็นจั่งใด เสื้อซาฟารีเป็นจั่งใดเนาะค่ะ สั่งเข้ามา เอ๊ะ เอาเสื้อหยังดีจั่งซี้เนาะ อันนี้ก็สิมาให้เบิ่งก่อนเนาะ ตัวอย่างค่ะ มื้อนี้เป็นของโรงเรียนบ้านไทรงามค่ะ บ้านไทรงาม อันนี้ ผอ. สั่งเข้ามานะ ทั้งโรงเรียนเลยค่ะเนาะ คณะครูคณะครัวยังติดชื่ออยู่ค่ะ เพราะว่าเฮาวัดตามตัวตัดแต่ละคนเลยนะคะ ถ้าเป็นเสื้อชอปหรือว่าเสื้อซาฟารีเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณหน้าอก 40 นะคะ ผู้ชายค่ะ อันนี้ผู้ชายไซส์ S นะคะ แต่ว่าเราก็จะเอามาเทียบไซส์อีกทีหนึ่งเนาะว่าวัดตัวมาได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นเสื้อชอปนะคะ เสื้อชอปเหมือนเสื้อชั่งเลยนะ เสื้อชอปเหมือนเสื้อชั่งเลยค่ะ แสงก็สิหลายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แสงดีค่ะ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นคอฮาวายนะคะ คอฮาวายค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าล่างสองใบนะ กระเป๋าล่างสองใบ แล้วก็กระเป๋าบนปักโลโก้ค่ะ ปักโลโก้หนึ่งใบนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นกระดุมหน้าเนาะ อันนี้คือเสื้อชอปนะคะ อันนี้เป็นของโรงเรียนบ้านไทรงามค่ะ คุณครูมีทั้งหมดแปดท่านนะคะ ตอนนี้ก็วัดตัวตัดออกมาแล้ว พร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณครูแล้วเนาะ อันนี้คือเป็นเสื้อชอปนะคะ เป็นผ้าเราใช้ผ้าคอม ผ้าคอมตราระฆังเพชรนะคะ ตัวนี้นะจะทน แรกๆก็จะแข็งหน่อย พอซักไปซักมาก็จะนิ่มลงนิ่มลงนะคะ เหมือนเสื้อชั่งทั่วไปอะค่ะ เสื้อชอปเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อซาฟารี อันนี้ซาฟารีจริงๆเลยค่ะ เป็นของผู้หญิง จะมีกระเป๋าข้างนะคะ อันนี้กระเป๋าข้างสองใบนะ กระเป๋าข้างสองใบต่อตะเข็บ อันนี้สีโทนเดียวกันก็เลยเอามาฝากเนาะ แต่ว่าเป็นคนละโรงเรียนนะ อันนี้อีกโรงเรียนหนึ่งแต่ยังไม่ได้ปักโลโก้ลงไปเนาะ อันนี้เป็นทรงของผู้หญิงค่ะ ข้างหลังก็จะต่อตะเข็บนะคะ ผ่าหลัง ส่วนอันนี้มีตะเข็บ อันนี้ก็จะมีตะเข็บนะคะ ตะเข็บข้างเข้ารูปเนาะ ตรงข้างตัวเนี่ยค่ะ ลำตัวเนี่ยเนาะ ส่วนข้างหน้า ข้างหน้าจะมีโลโก้อยู่กระเป๋าตรงนี้นะคะ อีกใบหนึ่งนะ แต่อันนี้ยังไม่ได้ติดเฉยๆ อันนี้เอามาให้ดู ก็เป็นคอฮาวายเหมือนกันค่ะ ผ่าหน้ากระดุมเนาะ เป็นกระดุมผ่าหน้ากระเป๋าข้างสองใบ ความแตกต่างก็เนี่ยค่ะ แตกต่างที่กระเป๋านะคะ แล้วก็ข้างหลังถ้าเป็นซาฟารีจะไม่มีธนูหลังนะ จะไม่มีธนูหลังค่ะ ถ้าเป็นซาฟารีนะ อันนี้เป็นสีเดียวกัน เป็นทรงผู้หญิงกับทรงผู้ชายเนาะ เอามาฝากค่ะ เพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นบ่ฮู้แหมว่า เสื้อชอป เสื้อชั่ง เอ๊ะ เสื้อซาฟารีเป็นยังไง บางทีเสื้อซาฟารีก็เป็นคอเชิ้ตก็ได้ค่ะ ประยุกต์ได้เลยมีทั้งคอฮาวายแล้วก็คอเชิ้ตเนาะส่วนมากผู้ชายก็จะเป็นคอเชิ้ตนะคะวันนี้ก็เลยเอาของโรงเรียนบ้านไทรงามมาฝากค่ะ เพราะว่าสิแพ็คแล้วค่ะ จะแพ็คพร้อมที่จะมอบให้กับคุณครูแล้ว เพราะว่าบอกให้คุณครูมารับเสื้อได้แล้วเนาะถ้าเป็นต่างจังหวัดเราก็จะส่งไปรษณีย์ไปให้นะคะ ส่งไปรษณีย์ไปให้ถึงหน้าบ้านเลยสามารถสั่งทำ สั่งตัดเข้ามาได้ ก็เราจะวัดที่หน้าอก ไหล่
เอว
เอวสะโพก
สะโพก
ความยาวเสื้อ ความยาวแขนนะคะ เป็นหลักเลย อันนี้คือเป็นหลักเลยนะ วัดไหล่ อก เอว สะโพก แล้วก็ความยาวเสื้อ แล้วก็ความยาวของแขนว่าจะเอาความยาวเท่าไหร่นะคะ
ความยาวแขน
ทางร้านก็จะมาเทียบไซส์ให้อีกทีนึง เพื่อจะให้เข้ากับสรีระของแต่ละคนเนาะโอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เนาะ เผื่อว่าคุณครูท่านไหนสนใจ หรือว่าหน่วยงานไหนสนใจ ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ 0849504854 ร้านปายฟีฟ่า ที่เก่าที่เดิมค่ะเนาะยินดีให้บริการขอบคุณมากค่ะ